ไม่มีสลิปเงินเดือน จัดไฟแนนซ์ได้ไหมวะ
ได้ค่ะ
ยังไง
เป็นผู้ประกอบการไหมคะ สามารถใช้ทะเบียนการค้าหรือใบจดทะเบียนบริษัทยื่นได้ค่ะ
ไม่เป็นคนธรรมดา
มีสัญญาจ้างงานหรือใบรับงานวิ่งรถไหมคะ
มี
มี statement ย้อนหลังหกเดือนด้วยไหมคะ
มี
แล้วมีหนังสือรับรองรายได้ไหมคะ
มีเอ๊ะเดี๋ยวไปหาก่อน
คุณพี่มีทรัพย์สินอื่นไหมคะ เช่นโฉนดที่ดินหรือรถคันอื่นที่ปลอดภาระไปแล้ว
มี
เยี่ยมเลยค่ะ ถ้าคุณพี่มีเอกสารอื่นยืนยันรายได้ที่ไม่ใช่สลิปเงินเดือน ไฟแนนซ์ก็สามารถอนุมัติได้ค่ะ ยิ่งถ้ามีประวัติผ่อนชำระเก่าที่ดี มีผู้ค้ำประกันที่มีเครดิตดี หรือคุณพี่เพิ่มเงินดาวน์อีกสักนิดหนึ่งนะคะ ก็ประกอบการพิจารณาของไฟแนนซ์ได้ดีเลยค่ะ แต่ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลด้วยนะคะ
จริงเหรอแบบนี้มันโซจึ้งสุดๆเลยนี่เดี๋ยวไปเตรียมเอกสารก่อนนะ
พี่คะ แล้วพี่มีรถบรรทุกมือสองอยู่ในใจหรือยังคะพี่ ถ้ายังไม่มีติดต่อ ทรัคทูแฮนด์ เข้ามาได้นะคะ พี่คะ ติดต่อ ทรัคทูแฮนด์ มานะคะ ช่วยดันดูเคสเลยค่ะ พี่ฮู้